สมพงษ์วรการ อัดพร้อมดนตรีที่ห้องประมวลสุโกศลครับผม เสียงจริงๆนะตัวเป็นๆแต่ต่างเวลา <laughs>
สายน้ำโขงนั้นไหลล่องสายอันตะวันสาดส่องมองสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา หน่วยนปข ล่องเรือเรียบฝั่งคงคา ตระเวนน่านน้ำตามท่าโอ้ละนาแสนเปลี่ยวใจเหลือ สาวคนงามอยู่ตากผ้า น้องนางมารกต้นยา ทำสวนผักปลูกพริกมะเขือ เมื่อเจอสามวัย หัวใจ แทบหลุดจากเรือหากสาวเจ้านั้นจุนเจือลูกพับเรือหักได้ ก็นา ดอกประดู่บานแล้วตามแนวฝั่งโขงขอเพียงนิ่มน้องอนงลูกแม่ของอย่าคิดชัง นปค กชด ถึงเขาไกลห่างนปค มาขอเคียงข้าง รับรักสักครั้งคนดี สาวอีสานเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ เถื่อนอย่างนี้ ที่มีแต่ใจ หากจริงมาให้คนดี จะมาปลูกรักที่นี่ รักหักที่หนุ่มนปข สาวอีสานเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ ขยันอย่างนี้ พี่มีแต่ใจ หาจริง ไหม คนดี จะมาปลูกรักที่นี่ และพักพี่หนุ่มนปข
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ก็37 38 ปีนะครับเพลงนี้เกือบ40 ปี
ครับ
ก็ขอบพระคุณที่คุณเจนภพให้โอกาสสุริยา แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับ ที่ รางวัลรอบสองครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่าเช่าค่าชุดค่าแชร์ครับ
ขอให้ท่านเจริญครับ
อ๋อ ทำไมลุกช้าจังเลย เออ โอ้